ในฐานะที่ว่าเราใช้ชีวิตดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยาใบนี้นั้น นะในขณะที่เราประสบเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย นะจำเป็นอย่างยิ่งนะที่เราจะต้อง นะมีวิธี ในการปฏิบัติ นะในแต่ละวันเนี่ยให้เราปฏิบัติอามานปันผือมัง
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 0972779830
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد ดากาประเด็นวันนี้นะที่เรามาพูดคุยทำความเข้าใจต่อพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเนี่ย นะเราก็รู้ดีว่าในสถานการณ์เหตุการณ์ณปัจจุบันนี้ นะเนื่องจาก เราทั้งหลายเนี่ยประสบบาโลนะภัยพิบัติ หรือว่า ในด้านหนึ่งก็คือเป็นเราะห์มัตเป็นความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ดังนั้นนะในเหตุการณ์นะโรคระบาดที่เกิดขึ้นเนี่ยเราทั้งหลายก็ติดตามข่าวสารเลยก็รู้ดีกันแล้วนะ ไม่มีเคยที่ว่าไม่รู้จักนะคำว่านะโคโรนาหรือว่าไวรัส โคโรนาหรือว่าโควิด -19 เนี่ย แต่ในฐานะเราคนหนึ่งเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย นะก็ จำเป็นอย่างยิ่งนะที่เรา จะต้องมาผนวกกันนะระวัง นะเรื่อง นะหลักการอีมันหลักการศรัทธา นะเพื่อที่จะ เชื่อมโยงนะไปสู่โลกอาคิเราะห์ และอีกด้านหนึ่งก็คือนะหลักการปฏิบัติในขณะที่ใช้ชีวิตนะบนโลกดุนยาใบนี้ ในฐานะที่ว่าเราใช้ชีวิตดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยาใบนี้นั้น นะในขณะที่เราประสบเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย นะจำเป็นอย่างยิ่งนะที่เราจะต้อง นะมีวิธี ในการปฏิบัติ นะในแต่ละวันเนี่ยให้เราปฏิบัติอามานปันผือมังเพราะฉะนั้นในวันนี้นี่ในประเด็นปัญหาว่าเราเหตุการณ์บ้านเมืองของเราประสบนะ บาโลภัยพิบัตินะโรคไวรัสโคโรนาหรือไวรัสตัวไหนๆก็ตามแต่เนี่ย นะซึ่งเราจะต้องปฏิบัตินี้ นะที่ผมอยากจะหยิบยกมาเสนอตัวพี่น้องนะเพื่อทำความเข้าใจและปฏิบัติเนี่ยทั้งหมด นะมีอยู่6ประการด้วยกัน นะ6ประการด้วยกัน โดยประการแรกประการที่หนึ่งที่คาดเสียไม่ได้เนี่ย ก็คืออัลยตีซอมบิลละวัตตะวักกุลอะลัยวะตัฟวีดุนอัมริอิลัยวะริฎอบิกอฎออิ นะ คือหนึ่งจำเป็นเราจะต้องนะยึดมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และจะต้องตะวักกันมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะและจะต้องเรโดในหลักการยึดมั่นศรัทธานั้นต้องเรโดต้องพึงพอใจในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดมานะเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ากุลลยูซีบานาอิลลามากะตะบัลลอฮุลานะฮุวะเมาลานะวะอะลัลลอฮิฟันยะตะวักกะลิลมุมินูน นะเนี่ย นะพระคาเทินมุฮัมมัดไม่มีสิ่งใดที่ประสบกับพวกเรานะยกเว้นมากะตะบัลลอฮุลานะฮุวะเมาลานะ นะสิ่งที่จะมาประสบกับพวกเราทั้งหลายเลนั่นก็คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง บันทึกเอาไว้แล้วนะตั้งแต่อาซาลีกำหนดออกมากำหนดไว้แล้ว และวะลัลลอฮิฟันยะตะวักกะลิลมุมินูน นะบนอัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้น บรรดาเหล่ามุมินทั้งหลายที่เขาจะมอบหมายตะวักกัน นั่นก็คือ นะเรื่องที่หนึ่ง นะคือในทางด้านจิตใจของเรานั้นต้อง นะยึดมั่นให้เข้าใจในจุดดังกล่าว และประการที่สองถัดมา ที่เราสมควรจะต้องปฏิบัติอย่างยิ่งณวันนี้นั่นก็คือการสำนึกผิดการตอบัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะ เหตุการณ์ทั้งหมดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทดสอบกับพวกเรานั้น ก็คือ ล้วนแล้วแต่มาจากความผิดความบาปของบรรดาเหล่ามนุษย์นะบนโลกดุนยาใบนี้ เพราะ บาลอทั้งหมดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทดสอบมานี้ คือล้วนแล้วแต่มาจากการกระทำของมนุษย์ นะดังเช่นในอายะซอฮรอนฟาซาดูฟินบัรริวันบะฮบิมากะซาบัตไอดินนัส ความหายนะที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นั้น ก็คือ มาจากบรรดาน้ำมือของมนุษย์ทั้งสิ้น มาจากบรรดาน้ำมือของมนุษย์ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น สาเหตุลึกๆซึ่งเป็นฮากิกัตเลวนี้ นะก็คือมาจากการที่มนุษย์เราทั้งหลายเนี่ย นะมีการทำมุซียัตกันอย่างเปิดเผยมีการฉ้อโกงมีการ โซลิมเบียดเบียน ต่างๆนานาเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่ง นะสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งคือเราทั้งหลายมีการตอบัตสำนึกผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งในจุดดังกล่าวเนี่ยหลายๆคนนะก็คือมองข้าม หลายๆคนเนี่ย ไม่ได้ย้อนลบมาพิจารณาถึงตัวเองว่า บางครั้งสาเหตุอัสบับซาบับหนึ่งที่ทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ส่งบาโลดังกล่าวมานั้นก็คือ มาจากความผิดนะความบาปของพวกเรา เพราะฉะนั้นถ้าว่าเราทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย นะ ช่วยลดตรงนี้นะในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งบาโลมาทดสอบนี่เราสามารถที่จะกระทำได้ซึ่งได้ผลประโยชน์กับตัวของเราเองก็คือการที่เรา ทำการตอบัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะกอลัลลอฮุตะอาลาตูบูอิลัลลอฮิยามีอาอัยยูฮันมุมินูนละอัลละกุมตุฟลิฮูน ซึ่งพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าท่านทั้งหลายจงตอบัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมด โอบรรดาคุณมุมินทั้งหลายแน่นอนพวกท่านทั้งหลายเนี่ยจะประสบความสำเร็จ นะนั่นคือในนะประการที่สอง นะและประการที่สามที่ถัดมานะประการที่สามที่ถัดมา สิ่งที่จำเป็นที่เราจะกระทำณวันนี้คือเราป้องกัน บาโลภัยพิบัติดังกล่าวเนี่ย จากโรคร้ายดังกล่าวจากไวรัสดังกล่าวหรือโรคต่างๆนี่ด้วยการ ซิกีรอัซการนบาวีด้วยการซิกีรในทุกๆเช้าและก็ทุกเย็น ในทุกๆวัน ซึ่งบรรดาซิกีรต่างๆที่เราสามารถที่จะกล่าวได้เนี่ย นะก็มีมากมายนะมีมากมายด้วยกัน ซึ่งหนึ่งมันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า มามินอับดินยะกูลูฟี ซิบาฮิกุลลิเยามินวะมาซาอิกุลลิไลละติน ไม่มีบ่าวคนหนึ่งคนใดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เขากล่าวในช่วงเช้าของทุกๆวัน นะและก็ช่วงเย็นของทุกๆคืนเนี่ย กล่าวว่าบิสมิลลาฮิลลาซีลายะดุรุมะอัสมิฮิชัยอุนฟินอัรวะลาฟิสสมาวะฮุวัสซามีอุนอาลีม ซาลาซามัรโรติน เนี่ย ท่านนบีว่าไม่มีบ่าวคนใดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่กล่าวในทุกๆตอนเช้าและทุกตอนเย็นเนี่ย กล่าวว่าบิสมิลลาฮิลลาซีลายะดุรรุมาอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรวะลาฟิสสมาวะฮุวัสซามีอุนอาลีม ซาลาสามัรรอตินสามครั้งด้วยกัน ถ้าเราอ่านหมายสิ่งดังกล่าวสามครั้งนี้อิลลาลัมยะดุรรอฮูชัยอุนแน่นอนท่านนบีบอกว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะให้โทษต่อเราได้ นะเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็น ภัยพิบัติบาโลต่างๆหรือโรคร้ายต่างๆหรือไรก็แล้วแต่เนาะ นะเนี่ยไม่สามารถที่จะให้โทษต่อเราได้ซึ่งเป็นหะดีษรอวาฮูอัตติรมิซีอยู่ เพราะนั้นสิ่งที่สำคัญเนี่ย ก็คือการอามานด้วยอิสติกอมะห์นะเป็นประจำทุกๆวัน นะเช้าสามครั้งนะเย็นสามครั้ง อันก็คือหนึ่ง นะซึ่งความหมายคำว่าบิสมิลลาฮิลลาซีคือด้วยนามชื่อของอัลลอฮ์ผู้ซึ่งลายะดุรรุมาอัสมิฮิชัยอุนฟินอัรวะลาฟิสสมะ ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดในพื้นแผ่นดินและฟากฟ้านี่ที่จะให้โทษ สร้างความเดือดร้อนให้ภัยพิบัติ พร้อมกับนามชื่อของพระองค์ได้ วะฮุวัสซามีอุนอาลีมและพระองค์เป็นผู้ที่ได้ยินยิ่งนะและก็ผู้ทรงรู้ยิ่ง เนาะนั่นก็คือหนึ่งแหละ และในหะดีษที่สอง จากท่าน นะอับดุลลอฮ์เนี่ย นะบินคูเบบเนี่ยรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า คอรจนาฟีไลลาติมาตอรินวาซุนมาตินชาดีดะ นะท่านอับดุลลอฮ์ได้กล่าวว่า พวกเราทั้งหลายเนี่ยได้เดินทางออกไป ในค่ำคืนที่ฝนตกและก็มืดมนอย่างขนาดนัก นัตลูบูรอซูลัลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลิยุศ็อลลียาบินา นะที่ออกไปกลางคืนที่มืดนั้นนะเพื่อต้องการที่จะ ตามหาท่านรอซูลุลลอฮ์นะเพื่อว่าให้ท่านนี้ได้ละหมาดรวมกับพวกเรา พอไปหาฟับเนี่ยฟะอัดดะรอกนาหู เราก็พบท่านรอซูลุลลอฮ์ช่วงนั้นก็คือมืดกลางคืนฝนก็ตก ฟากอลาท่านนบีกล่าวต่อพวกเราว่ากุล ท่านนบีพูดกับท่านอับดุลลอฮ์ว่ากุลท่านจงกล่าว เลยอับดุลลอฮ์กล่าวต่อไปว่าฟาลัมอากุลชัยอาฉันก็ไม่ได้กล่าวอะไร ซุมมากอลากุลหลังจากนั้นนบีสั่งลาว่าท่านจงกล่าว ฟาลัมอากุลชัยอันนะอับดุลลอฮ์ว่าฉันก็ไม่ได้กล่าวอะไรยินเฉยๆซุมมากอล กุลไปหลังจากนั้นครั้งที่สามท่านนบีก็ สั่งลาว่าให้กล่าว เลยท่านอับดุลลอฮ์ว่าอินะไม่รู้จีกล่าวอะไรนะ กุนตุยารอซูลัลลอฮ์มาอากูล อับดุลลอฮ์บอกว่าฉันเลยกล่าวทูลลบไปว่าโอ้ท่านรอซูลัลลอฮ์แล้วให้ฉันกล่าวอะไร ก็ลาท่านนบีตอบว่ากุนฮุวัลลอฮุอะฮัด และกะวัลมุอาวะซะตัยนีนะนี่ ก็คือกล่าวสุเราะห์กุนฮุวัลลอฮ์และกะกุนอาอูซุบิร็อบบินฟะลัก และกุนอาอูซุบิร็อบบินนาส ฮีนาตุสบิฮูวะฮีนาตุมซีซาลาซามัรรอตินเนี่ย ตอนที่ทานนี้เข้าไปในช่วงเวลาเช้าและก็ช่วงเวลาเย็นตอนเช้าตอนเย็น กล่าวกุนวัลลอฮ์ นะกล่าวกุนอาอูซุบิร็อบบินฟะลักกุนอาอูซุบิร็อบบินนาสซาลาซามัรรอตินอย่างละสามครั้งสามครั้งนี้ ตักฟีกามิงกุลลิชัยอินนะท่านนบีบอกว่า สิ่งดังกล่าวทำให้ฐานนี้เพียงพอรอดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างนะที่ให้โทษ นะรอวาฮูอบูดาฮุดนะบิซานาดินฮัสซันิน นะและคามีซิกิรดุอาที่เราสามารถที่จะกล่าวได้นะซึ่งเป็นดุอาที่มัชฮูร นะก็คือ อาอูซุบิกาลิมาติลลาฮิตามาตนะมินชัรริมากอละกอ นะอาอูซุฉันขอความคุ้มครองบิกาลิมาติลลาฮิตามาตด้วยบรรดาคำประกาศสิทธิ์กาลิมอของอัลลอฮ์ ไม่ว่าจะเป็นสิฟาตของอัลลอฮ์นามชื่อของอัลลอฮ์อัลกุรอานทั้งหลายที่สมบูรณ์แบบให้รอดพ้นจาก ชัรริมากอละกอ นะความชั่วสิ่งเลวร้ายอบายมุข ภัยพิบัติต่างๆจากสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง นั่นคือ ประการที่สาม และการประการที่สี่สิ่งที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือการที่เราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะซึ่งเป็นดุอาที่ว่า ให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้ นะปกป้องและก็ป้องกันเรานะจากนะบาโลภัยพิบัติดังกล่าว นะซึ่งเป็น นะหะดีษ นะรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัรได้กล่าวว่า ลัมยะกุนรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะดะอูฮาอูลาอินกาลิมาต ท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัรบอกว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะไม่เคยเลยที่จะละทิ้งบรรดากาลิมะฮ์เหล่านี้ ฮีนายุมซีวะฮีนายุสบิฮูนะตอนเช้า ตอนเย็นเลยก็ตอนเช้าทุกเช้าและทุกเย็นเนี่ย ท่านนบีจะกล่าวดุอาว่าอัลลอฮุมมะอินนี อัสอาลุกัลอาฟิยะตะ ฟิดดุนยาวันอาคิเราะห์ อัลลอฮุมมะอินนี อัสอะลุกัลอัฟวะ วัลอาฟิยะตะ ฟีดีนีวะดุนยายา วะอะฮลีวะมาลี อัลลอฮุมมัสตุรเอารอตี วะอามินรออาตี อัลลอฮุมมะฟาซนี มิมบัยนียะดัยยะวะมินคอนฟี วะอันยามีนีวะอันชิมาลี วะมินฟาวกี วะอาอูซุบิอิซมาติกะ อัลเอาตาลามินตะฮตี นะซึ่งเป็นหะดีษรอวะฮูอบูดาวุดเนี่ย นะนั่นก็คือดุอาหนึ่ง นะปาขายาวนะดุอาตอนนี้ นะแต่ว่าก็มีแบบสั้นๆซึ่งเป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านอบูดาวุดเหมือนกัน นะหรือดุอานี้ก็ได้นะถัดมาที่เราวิงวนข้อดุอาให้มากเนี่ยก็คือเป็นหะดีษรายงานจากท่านอานัส บอกว่าอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานายะกูลู ท่านอานัสบอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์นี่กล่าวว่าอัลลอฮุมมะอินนีอาอูซุบิกะมินัลบารอซีวันจูซามิวันจูนูนีวะมิงไซดีอิลอัสกอมี นี่ อัลลอฮุมมะอินนีโออัลลอฮ์แท้จริงแล้วฉันเนี่ย อาอูซุบิกะขอความคุ้มครองต่อทานให้รอดพ้นมีนั่นบารอซีนะจากโรคบารอส นะบารอสนี่โรค นะโรคดัง วันยูซามีและก็โรคยูซัม นะยูซัมเป็นโรคเรื้อนโรคติดต่อชนิดหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งเป็นไวรัสตัวหนึ่งเหมือนกันนะที่ว่าเป็นระบาดเลยก็ ติดต่อ วันยูนูนี่เลยก็โรคบาเลยก็ว่ามิงไซดีอิลอัสกอมและจากบรรดานาโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายที่ไม่ดีไม่ดี นี่ อันคือนะประการที่สี่นะสิ่งที่เราอามานยึดถือปฏิบัติในแต่ละวัน และก็ประการที่ห้าสามารถที่จะ ป้องกันรักษาโรคร้ายต่างๆได้ ซึ่งเราทั้งหลายเนี่ยมองข้าม นะก็คือโดยการกินลูกอินทผลัมเนี่ยทุกๆเช้าเนี่ยเช้าละ7 เม็ด นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ บางทีเราก็ นะเดินผ่านนี่ก็พบลุยนะแต่ว่า นะบางครั้งเราก็ไม่รู้หรือว่าบางครั้งเราไม่ได้ยึดถือเป็นประจำอิสติกอมะห์ ซึ่งจากท่าน ซะอัดบินอบีบักกอสรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอนซามีอะตุรอซูลัลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกุล ท่านซะอัดบินอบีวะกอสนี่บอกว่าฉันได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่า ไม่ยุสบิฮูบิซาบะอีตัมรอติลอัจวะห์เนี่ยนบีว่าใครก็ตามตื่นเช้ามานี้แล้วกินลูกอินทผลัมตามัดอัจวะตามัดนบีที่ว่านั่นน่ะ7 เม็ด ลัมยะดุรรอฮูซาลิกันยอมซุมมุนวะลาซิฮรุนนบีบอกว่าวันนั้นเนี่ย นะคนคนนั้นผิดต่างๆซุมมุนไม่ว่าผิดจากสิ่งสาราสัตว์หรือผิดภัยทางไล่เลหรือไสยศาสตร์อะไรต่างๆหรือสิ่งที่ไม่ดีต่างๆไม่สามารถที่จะให้โทษต่อเขาได้ นี่เป็นหะดีษมุตตะฟักอะไร เนี่ยบางคนว่าอ่ะกะตามัดอัจยาวะปนีนี่ไม่รู้หาในตามัดนบีราคากระเพ่งเพราะนั้นส่วนหนึ่งของนักวิชาการบอกว่า ตามัดในก็ได้ซึ่งสามารถที่จะมานำปาฏิมาแทนที่ธรรมะดังกล่าวได้ นะนั่น เลยก็ฮุกสุดท้าย นะการป้องกันที่เราสามารถจะทำได้เหมือน ที่นะสำนักจุฬานะก็ได้ประกาศมาแล้วนะเหมือนทางนะกระทรวงสาธารณสุขรัฐบาลเขาก็รณรงค์ นะก็คือเราป้องกันโดยการล้างมือให้สะอาดนะใช้หน้ากากอนามัย นะหรือวิธีป้องกันหลายๆวิธีการที่ว่าเราทั้งหลายก็ได้รับรู้อยู่แล้ว ซึ่งทั้งหมดเป็นการทำสาเหตุสบับ นะในการป้องกัน สมัยในที่ท่านเสนาอุมัรบินคอตอบ นะใช้วิธีป้องกัน ในเรื่องไวรัสหรือโรคระบาดตออุ่นดังกล่าวด้วยการที่ไม่เข้าไปในเมืองชามเมืองซีเรีย นะดังนั้น นะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ย จำเป็นจะต้องนำมาประกอบกันหลายๆประการดังกล่าว เลกะถ้าหากว่าเราทำได้ทั้งหมดนี้ นั่นแหละถ้ากับว่าเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะป้องกันบาโลภัยพิบัติดังกล่าวเนาะวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ซุบฮานัลลอฮิยามดีซุบฮานัลลอฮิยามดีกะอัชฮะดูอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
สนับสนุนโดยผงชาลาซิดใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีนรับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิดอร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา 81 เท่านั้น